เกมออนไลน์ของเราสนุกกระตุกให้คิดเหมาะกับผู้สูงวัยทุกคนไม่เชื่อลองตามมาดูกันค่ะ
สูงวัยโซไซตี้
จากการ report ของ Asia Scam Report ในปี 2023 อะค่ะ เราพบว่าผู้สูงอายุไทยถูกหลอกเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ซึ่ง report เนี้ยสำรวจจากคนประมาณ 20,000 กว่าคน แล้วก็ 11 ประเทศในเอเชีย ในขณะเดียวกันเองเนี่ย report ของประเทศไทยเองโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง ก็พบว่าสัดส่วนของผู้สูงอายุที่ถูกหลอกเนี่ยมีประมาณ 22% จากผู้สูงอายุ 13 ล้านคนจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็อัตราเนี่ยมันสูงขึ้นทุกปีค่ะ สตาร์ทเนี่ยเป็นเกมค่ะ เป็นเกมออนไลน์ที่เรา ทางศูนย์วิชาการ แล้วก็โดยนักวิจัยของศูนย์เนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง สามารถที่จะเข้าไปเล่นแล้วก็สนุกด้วยเนี่ยแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทำให้กระตุกคิด แล้วก็เพิ่มทักษะเรื่องของการเปิดรับสื่อ พูดง่ายๆก็คือทำช่วยให้รู้เท่าทันสื่อมากขึ้นค่ะ ถ้าใครที่ลองโหลดเข้าไปดูแล้วไปเล่นเนี่ยจะเห็นเลยว่าสถานการณ์ในเกมเอ่ยตัวละครในเกมเอ่ยก็จะเป็นภาพจำลองชีวิตของผู้สูงอายุที่เราเอามาจากเหตุการณ์จริงที่ถูกรายงานว่าผู้สูงอายุเจอสถานการณ์อะไรบ้างค่ะ ถ้าผู้สูงอายุท่านไหนไม่ถนัดที่จะอ่านนะคะ ก็มีเสียงที่บรรยายให้ด้วยค่ะ แนวคิดหลักของ START เนี่ยมันมาจากเขาเรียกว่าหลักการรู้ทันสื่อหรือคาถารู้ทันสื่อ 4 คำค่ะ หยุดคิดถามทำนะคะ ก็ตัว S ก็ stop ก็หยุดค่ะ T ก็ think ค่ะ ก็คิดนะคะ A ask ค่ะ ถาม แล้วก็ A อีกตัวหนึ่งก็ act ก็คือทำเราก็ใส่ตัว S เข้าไปอีกตัวหนึ่ง S ตัวสุดท้ายเนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งของการทำคือแชร์เท่าที่เราเห็นผู้สูงอายุที่ลองไปเล่นนะคะ ก็ท่านก็บอกว่ามันก็เพลินดีนะคะ แล้วมันก็กระตุกให้คิดพอสมควรเลยค่ะ
ว่าปัจจุบันนี้เรามีเวลาที่ค่อนข้างจะว่างมากขึ้นนะคะ เราก็มักจะ ท่องโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook หรือว่า YouTube หรือว่าเว็บต่างๆนะคะ ให้ใช้คาถา 4 ข้อนี้นะคะ ก็คือ 1 หยุดนะคะ หยุดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงพิจารณาดูก่อนนะคะ คิดนะคะ คิดว่าไตร่ตรองว่าเราจะควรจะทำยังไงดีถามก็คือถ้าเราไม่รู้เราก็ถามคนอื่นที่เขารู้นะคะ แล้วก็ 4 เราถึงค่อยลงมือทำนะคะ
หลักสูตรแรกที่เราทำค่ะชื่อหลักสูตรวัยเพชรรู้ทันสื่อผู้สูงอายุไทยเนี่ย มีลักษณะเฉพาะอันนึงเลยอะที่เราค้นพบคือว่า ท่านอยากเรียนแต่ท่านไม่อยากเครียดเพราะนั้นไอ้คำที่เราใช้มันก็จะเป็นคำที่ฟังแล้วยิ้มยิ้มขำๆแล้วก็เราก็มองว่า วัยเพชรเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากเราฝ่ายเดียวมาจากผู้สูงอายุที่ไปทำงานด้วยว่าเราเห็นคุณค่าของท่านนะคะ เรากลับมามองตัวเองนะคะพอเราทำงานไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราก็กลับมามองตัวเองว่าเราจะทำอะไรได้ดีได้มากในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการเราเป็นนักวิจัยส่วนที่เราต้องทำให้ ช่วยสังคมให้มากๆกว่านี้ด้วยความถนัดของเราคือข้อมูลในเชิงวิชาการที่มันเป็นพื้นฐานที่เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้คนเอาไปใช้ในการคิดในการวางแผนได้แต่ว่าต้องสื่อสารให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจได้ส่วนที่สองที่เราไม่หยุดทำก็คือว่าการทำงานในเชิงที่จะ ลงพื้นที่หรือปฏิบัติการที่ขยายต่อยอดเพิ่มทักษะผู้สูงอายุในเรื่องการรู้เท่าทันสื่อให้ต่อเนื่องแล้วก็ให้มีมากขึ้น
คาถาการรู้เท่าทันสื่อ หยุดคิดถามทำเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องจะต้องรับรู้รับทราบร่วมกัน เพื่อที่จะเป็นเกราะกำบังในการที่จะไม่ได้ถูกหลอก
การรู้ทันสื่อไม่ต้องวิ่งตามก็ได้ แค่หยุดคิดถามทำค่ะ
สูงวัยโซไซตี้